2 แถว แถวแรกจะเป็นการถัก double crochet แถวที่2จะเป็นการถักโซ่ จำนวนของห่วงโซ่ต้นแบบเริ่มนะคะจำนวนที่ใช้84ห่วงค่ะจะได้เท่ากับรอบอก100เซนพอดี สวัสดีค่ะ Mathineehandmade ค่ะคลิปนี้นะคะจะเป็นเสื้อรหัส MF126 EP นี้เป็น EP 2 ข้อมูลใน EP 2 นะคะเราจะคำนวณจากชิ้นงานทดสอบแรงมือตรงนี้ และเริ่มต้นในการถักตัวเสื้อ ข้อมูลตั้งแต่เริ่มต้นนะคะแนะนำให้คุณดูตั้งแต่คลิปรหัส MF126 EP 1 ค่ะคุณจะทราบข้อมูลทั้งหมดของเสื้อตัวนี้และภาพรวม จากชิ้นงานที่เราได้มาทดสอบแรงมือมานะ เราจะคำนวณ โดยที่หาดูว่า10เซนแรงมือเราเองนะคะไหมที่เราใช้เส้น16หัวเข็มที่เราใช้คือ 1.2 มิล10เซนเราจะได้จำนวนทั้งหมดกี่ลาย เวลาเราวัดให้วัดจากตรงที่เป็นลาย double crochet นะคะ double crochet คือ F คือพอ1คอ เราวัดเลยงานโค้งเราก็วัดตามโค้งค่ะ หาเอามาว่า10เซนได้กี่ลาย นี่นะคะ10เซนถึงลายนี้1 2 3 4 5 6 7 8 9แล้วก็10นั่นแสดงว่า1ลาย คือ1เซน ถ้ารอบตัวเสื้อของเราที่เราต้องการถัก100เซนเราจะเริ่มจำนวนห่วงตรงนี้ด้านล่างทั้งหมด100ห่วง ชิ้นงานตัวอย่างตรงนี้ที่คุณเห็นนะคะ จำนวนห่วงข้างล่างเวลาเราถักมันตึงไปเพราะฉะนั้นตอนงานจริงเราจะต้องขยายเพิ่มโซ่ตัวนี้ค่ะ ของต้นแบบจะถักรอบตัวเสื้อ100เซนจำนวนห่วงที่เริ่ม100ห่วงค่ะของคุณก็เริ่มตาม ขนาดของตัวคุณเองได้เลยนะคะไหมเปลี่ยนเข็มเปลี่ยนมีผลกับขนาดที่ใช้ในการคำนวณคุณสามารถคำนวณเองได้ค่ะ จากผังของตัวเสื้อตรงนี้นะคะช่วงแรกหลังจากที่เราได้จำนวนห่วงโซ่ที่เราจะเริ่มแล้วนะงานจะเริ่มถักจากข้างล่างนะคะสูงขึ้นมา ของต้นแบบจะถัก100ห่วงนะคะ ถักสูงขึ้นมาความยาวตามต้องการค่ะวัดจากความยาวตรงนี้มันจะอยู่ประมาณ สะโพกนะคะเป็นสะโพกบน สูงขึ้นมาถึงรักแร้ต้นแบบจะถัก30เซนคุณปรับได้ตามชอบถ้าต้องการตัวยาวกว่านี้คุณก็เพิ่มความยาวไปนะ เราจะถักวนวงกลมนะคะสูงขึ้นมา คล้องไหมเป็นวงกลม ดึงโซ่ออกมา เราจะปรับจากโซ่3เป็นโซ่4พันหัวเข็ม2ครั้ง เพื่อให้งานมันยืดออกนะคะงานจะได้ไม่รั้ง ถัก triple crochet ดึงตัวยาวๆ โซ่3พันหัวเข็ม2ครั้ง นิ้วกลางข้างขวากดไว้ ลงไปตรงกลาง ดันหัวเข็ม ถัก triple crochet ค่ะ ถ้าต้องการให้โซ่ตัวนี้มันยืดออกอีกก็สามารถเพิ่มได้นะคะ จาก triple crochet เราก็เปลี่ยนเป็นพันหัวเข็ม3ครั้งก็ได้ ถ้าต้องการให้มันยาวออก ต้นแบบใช้โซ่4นะคะ แล้วใช้ถัก พันหัวเข็ม2ครั้งดึงยาว ให้เราเอาหัวเข็มแทงไว้แบบนี้ แล้วเราก็ถักมาเรื่อยๆ อันนี้เป็นห่วงสุดท้ายนะ ห่วงสุดท้ายห่วงที่100เราก็ถักโซ่4พันหัวเข็ม2ครั้ง แทงลงไปตรงกลาง ห่วงตรงที่เริ่มต้นมันก็จะค้างอยู่ในหัวเข็ม เราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาสาวมันนะคะ หรือคุณจะใช้วิธีสาวเอาก็ได้นะ เนี่ยค่ะพอเราจบที่ห่วงสุดท้ายเสร็จแล้วเราดึงห่วงตัวนี้ผ่าน มันจะเชื่อมต่องานเป็นวงกลมโดยที่ไม่ทำให้ห่วงตัวนี้มันบิด พอเชื่อมต่อเป็นวงกลมเสร็จแล้วนะ ลายที่เราจะถักเราจะถักด้านที่เป็นโซ่นะคะ หลังจากที่ลายมันเชื่อมต่อกันแบบนี้นะใส่ marker ให้รู้ว่าจุดนี้เป็นจุดเริ่มต้น เราจะเริ่มแถวที่1โดยการที่ถักโซ่3แทน double crochet นะคะลงไปตรงจุดเริ่มต้นตัวนี้ แล้วเราก็ถัก double crochet ลงไป1ตัว โซ่2ตรงกลางช่องโซ่ตรงนี้ถัก single crochet เริ่มแถวที่1ของลายค่ะต่อไปเป็นโซ่2ถัก double crochet ลงไป2ตัวตรงที่ จุดเชื่อมต่อ เราถักเก็บเศษมาด้วย ปัดเศษตัวนี้มา เศษอยู่ในมือ ถักโซ่2 single crochet โซ่2จุดเชื่อมต่อถัก double crochet ถักแบบนี้ไปวนรอบ งานจะถักวนวงกลมนะคะกลับมาจบแถวที่1ตรง marker สีเหลืองค่ะ โซ่ที่ใช้ตรงนี้เป็นโซ่2ลายที่เราใช้ถักตรงนี้นะคะจะมีแค่2แถว แถวที่กำลังถักอยู่ตรงนี้จะเป็นแถวที่1แถวแรกจะเป็นแถวที่สำคัญที่สุดนะคะเพราะว่าถ้าเราเริ่มด้วยการถักห่วง ที่มันรั้งเกินไปเวลาเราใส่เป็นเสื้อมันจะไม่สบายอย่าลืมนะว่าตอนที่เราเริ่มต้นห่วงโซ่เราต้องขึ้นเป็นโซ่4นะคะแล้วงานคุณจะไม่งอ ชายเสื้อมันจะไม่รั้งแบบนี้ เวลาเราถัก มันจะไม่บิดเป็นเกลียว จบงานแถวที่หนึ่งนะคะ โซ่สอง พอโซ่สองเสร็จแล้วมันจะมาชนใส่ตรงที่เป็นคู่แรกของ double crochet แทงไปตรงโซ่สามค่ะ แล้วดึงผ่าน ขึ้นแถวต่อไปโซ่หนึ่ง ถัก single crochet ลงไป single crochet หรือ X หรือคอทอลงด้านบนของ double crochet โซ่จะเป็นโซ่ห้า แล้วเราก็ถัก single crochet ลงไปด้านบนของ double crochet ลายจะเป็นแบบนี้ โซ่ห้า ซิงเกิลสองตัว ถักตามลายตรงนี้ค่ะ ลายจะมีอยู่แค่สองแถว พอตอนที่มันจบแถวนี้นะ มันจะจบโดยการที่ถักโซ่ห้าแล้วดึงผ่าน หลังจากนั้นมันจะถักเหมือนแถวที่หนึ่ง ขึ้นด้วยโซ่สามแล้วก็ double crochet ขึ้นตรงนี้ แถวที่สองนะคะ เวลามันจบงาน โซ่ห้าแล้วก็แทงลงไปตรงจุดเริ่มต้นที่เป็น single crochet แทงดึงผ่านออกมา แล้วเราก็จะเริ่มถักแถวที่หนึ่งใหม่อีก ลายมันก็จะวนอยู่แบบนี้นะคะ โซ่สามแทน double crochet หลักที่หนึ่ง ถัก double crochet ลงไปอีกหนึ่งตัวด้านบนของซิงเกิล โซ่จะเป็นโซ่สอง ซิงเกิลลงไปในช่องโซ่ โซ่สอง แล้วเราก็ถัก double crochet สองตัว ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง โซ่สอง ซิงเกิล อันนี้เป็นแถวที่หนึ่งนะคะ โซ่สอง double crochet สองตัว ถักสลับกันไปมาระหว่างแถวที่หนึ่งกับแถวที่สอง ลายที่เราใช้ถักตัวเสื้อนะคะ จะมีอยู่สองแถว แถวที่หนึ่งจะเป็นการถัก double crochet สองตัว โซ่สอง single crochet โซ่สอง ถัก double crochet ลงไปด้านบนของซิงเกิล โซ่สอง ซิงเกิล โซ่สอง double crochet เราจะถักอยู่แบบนี้นะคะ จนครบ วนกลับมาถึงตรงจุดเริ่มต้น งานจบโดยการถักโซ่สองซิงเกิล โซ่สอง แทงลงไปตรงโซ่สามที่เราเริ่มต้น ดึงผ่าน แถวที่สองเวลาเริ่ม เอาหัวเข็มย้อนลงไปในช่อง ดึงห่วงขึ้นมา มันจะมีอยู่สองห่วงแบบนี้ ถักเป็น single crochet ด้านบนของ double คั่นด้วยโซ่ห้า แล้วเราก็ถัก single crochet ถักไปเรื่อยๆนะคะ จนได้ความสูงของลายตามต้องการ ของต้นแบบจะถักสูงขึ้นมา 30 เซน พอเราได้ครบ 30 เซนเสร็จแล้ว EP ต่อไปเราจะแบ่งเพื่อที่จะถักตรงใต้รักแร้ค่ะ ข้อมูลทั้งหมดของเสื้อตัวนี้ผังลายจะมีลงไว้ที่เว็บไซต์นะคะ ลิงก์ของเว็บจะอยู่ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอค่ะ พบกันคลิปต่อไปที่ YouTube เมธินีแฮนด์เมด ขอบคุณค่ะ